เรื่องย่อฟ้ามีตะวัน พอหรือปรมีสุริยกานต์ ชายหนุ่มผู้ต้องการแก้แค้นปารมีพ่อของเขา ที่ทิ้งคุณหญิงดาราแม่ของเขา และคว้าเอาเนตรเสลา พนักงานขายเพชรในโชว์รูมบริษัท คราวไดมอนด์ของตัวเอง มาเป็นเมีย การกระทำของปารมีทำให้ดาราเสียใจมาก ยิ่งเนตรเสลาโกหกว่าท้อง และแกล้งตกบันได เพื่อใส่ร้ายดาราว่าเป็นคนผลักให้ตกลงมาแท้งลูก ดารายิ่งช้ำใจและตรอมใจจนล้มป่วย ในวันที่แม่อาการโคม่า พ่อตัดสินใจมาขอให้พ่อไปดูอาการ แต่ปารมีกลับเซ็นเช็คและยื่นให้พอไปจัดการเอง พอเสียใจมาก เขากำเช็คในมือแน่น ท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก และฝังใจว่าพ่อไม่รักไม่สนใจเขากับแม่ แถมยังพาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านอีก หลังจากดารารักษาตัวจนอาการดีขึ้น และได้รับความช่วยเหลือจากเคนหยางเพื่อนสนิท เคนหยางรับพอเป็นลูกบุญธรรม ทั้งคู่ตัดสินใจพาพอย้ายไปอยู่ฮ่องกง ยี่สิบ ปีต่อมาดาราเสียชีวิต พอตัดสินใจกลับเมืองไทย และเริ่มต้นแผนการแก้แค้นปารมีและเนตรเสลา ในคืนงานเลี้ยงเปิดตัวเพชรคอลเลกชันใหม่ เนตรเสลาหัวเสียอย่างหนัก เพราะภาพวิดีโอพรีเซนต์ไฮไลท์โชว์เครื่องเพชรพิงค์โรส เป็นภาพของดาราภรรยาเก่า เนตรเสลาหงุดหงิด แต่ก็ขัดปารมีไม่ได้ จึงลงมานั่งดื่มที่เล้าของโรงแรม และได้เจอกับพอในคราบบาร์เทนเดอร์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ครั้งแรก สิงขอนมือขวาคนสนิทของปารมีที่แอบคั่วอยู่กับเนตรเสลา มาตามตัวเธอกลับ แต่ถูกไล่ เนตรเสลาหลงเสน่ห์พออย่างหนัก ถึงขั้นฝากเข้าเป็นพนักงานขายในโชว์รูมเพชรของคราวไดมอนด์ ในวันต่อมาทันทีที่เนตรนภารู้เรื่องและเจอหน้าพอ ก็จำได้ว่าเขาคือคนคนเดียวกันกับคนที่ช่วยพาเธอหลบหนีการตามล่าของพ่อค้าพลอยเก๊เพราะดันไปขัดขวางไม่ให้พวกมันหลอกขายพลอย พอดึงนายนภาหลบในซอกตึก และยังเอาตัวบังไม่ให้พวกมันทำร้ายเธอ จนนายนภาประทับใจ ข่าวเด็กฝากของเนตรเสลาซุบซิบไปทั่วบริษัท ทำให้สิงขอนไม่พอใจ ที่เนตรเสลาพยายามดันพอขึ้นมาแทนตัวเอง และมาแย่งชิงทุกอย่างไปจากเขา พอหว่านเสน่ห์ใส่นัยนภาเพราะคิดว่าเธอคือลูกสาวของปารมีกับเนตรเสลา แต่เนตรเสลาหลุดปากว่านัยนภาไม่ใช่ลูกแท้ๆ พัชรีเลขาสาวของนัยนภาพยายามตามสืบเรื่องของพอโดยการตีสนิทกับคเชน หมอโรคหัวใจประจำตัวปารมี ที่มีท่าทีเหมือนรู้จักกับพอแต่ไม่ได้ผลเพราะคเชนเป็นเพื่อนที่รักที่ลำบากมาด้วยกันกับพอ นัยนภาสงสัยว่าพอกำลังทำอะไรอยู่แน่ๆเพราะอยู่ๆเขาก็ขอลาออก ทั้งๆที่ทำงานดีทุกอย่าง สิงขอนเบาใจที่ทุกอย่างกำลังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่กลายเป็นว่าวันรุ่งขึ้นพอได้เลื่อนขั้นจากพนักงานหน้าโชว์รูมไปอยู่ฝ่ายการตลาดนัยนภาเริ่มไม่ไว้ใจว่าครั้งนี้พอมีแผนอะไรกันแน่ จากตอนแรกที่คิดว่าจะเข้ามาปอกลอกเนตรเสลาเท่านั้น ยิ่งนัยนภาพยายามปกปิดไม่อยากให้ปารมีรู้เรื่องพอกับเนตรเสลาเพราะกลัวโรคหัวใจกำเริบ พอกับยิ่งแกล้งทำเหมือนจะบอกความจริงให้ปารมีรู้ สิงขอนหัวเสียที่พยายามกำจัดพอ แต่เหมือนพอจะรู้และไหวตัวทันทุกครั้งคเชนพยายามเตือนสติพอหลายครั้งว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้ส่งผลดีกับใครแต่ความแค้นก็ทำให้พอไม่เคยฟังในสิ่งที่เพื่อนสนิทพยายามเตือน พอหลอกให้เนตรเสลาหลงมากขึ้นขณะเดียวกันก็ทำตัวเหมือนสนใจในนภาจนทำให้เนตรเสลาหึงหวงหลายครั้ง ในนภาไม่เคยไว้ใจพอเพราะรู้สึกว่าเขาไม่หวังดีกับบริษัท แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะเนตรเสลาเชื่อทุกอย่างที่พอพูด อีกด้านหนึ่งพอพยายามทำงานทุกอย่างให้กับบริษัทคราวไดมอนด์ เพื่อให้ปารมียอมรับในความสามารถทั้งโปรเจกต์เพชรคู่มั่นของอามานและดีลธุรกิจกับลูกค้าชาวฮ่องกง จนผ่านไปได้ด้วยดีแต่ปารมีกลับให้เครดิตว่าเป็นฝีมือในนภาจนพอน้อยใจทั้งที่เขาพยายามเป็นอย่างมากระหว่างที่พอเดินหน้าแก้แค้นปารมีและเนตรเสลาเมียน้อยที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเขากลับเริ่มเห็นใจในนภาและยิ่งรู้ความจริงว่าในนภาก็เป็นเหยื่อความร้ายกาจของเนตรเสลาเหมือนกัน ความใกล้ชิดกลับทำให้พอเริ่มสับสนในสิ่งที่เขากำลังทำ ทุกครั้งที่เห็นในนภาอยู่ใกล้แดนแฟนหนุ่มไฮโซ ยิ่งทำให้พอหวั่นใจ ไฟแค้นในใจเขาที่รอการมอดไหม้และความรักของเธอ ผู้เป็นดั่งดวงตะวันของหัวใจ จะลงเอยอย่างไร ติดตามกันต่อได้ในละครโรแมนติกดราม่าเข้มข้นแห่งปี ฟ้ามีตะวัน ที่เตรียมออกอากาศให้ชมกันเร็วๆนี้ ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ